สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมา สอนเรื่อง สอนการฝนกระดาษคำตอบนะคะ ของข้อสอบ ONET ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น กระดาษคำตอบตัวอย่างกระดาษคำตอบของปีที่ผ่านมานะคะ ก็คือกระดาษคำตอบข้อสอบ ONET วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ที่จะได้รับก็จะเป็นขนาดกระดาษก็จะประมาณครึ่ง A4 นะคะ เราก็จะมี2ด้านนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้า แล้วก็ มีด้านหลังค่ะ ก็คือข้อสอบเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2ตอนใช่ไหมคะ ตอนที่1มันก็จะเป็นข้อสอบแบบเลือกตอบ ส่วนตอนที่2นะคะ ก็จะเป็นข้อสอบที่เราจะต้องหาคำตอบเอง และเราก็เขียนคำตอบลงไปในช่อง แล้วก็ ฝนคำตอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าแรกก่อนเลย ไม่แน่ใจว่ากระดาษคำตอบ ONET เนี่ยเขาจะเขียนชื่อกับเลขประจำตัวประชาชนมาให้เราหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าในกระดาษคำตอบเนี่ยไม่ได้เขียนมา ก็ให้เราทำการเขียนชื่อนามสกุลลงไปนะคะ เขียนชื่อนามสกุลลงไปเลย แล้วก็เลขประจำตัวประชาชน 13 หลักนะคะ สถานที่สอบ ห้องสอบ แล้วก็วันที่สอบ ส่วนรหัสตรงนี้นะคะ ก็คือ เขาก็จะ เหมือนจะระบายสีมาให้เราแล้วนะคะ แล้วก็เลขที่นั่งสอบ เราได้เลขอะไรเราก็เขียนลงไปนะคะ แล้วเราก็ฝนเลขที่ลงไปเนาะ ทีนี้ในส่วนที่ อันที่ไม่ใช่ของเราอ่ะ เช่น กรรมการคุมสอบระบาย สี อันนี้เราไม่ต้องไปยุ่งเลยนะคะ กรณีที่เลขที่นั้นน่ะไม่ได้มาสอบ กรรมการคุมสอบจะเป็นคนระบายสี แล้วก็กรณีที่ยกเลิกกระดาษคำตอบใบนี้ การยกเลิกกระดาษคำตอบก็จะมีกรณีเช่น อาจจะมีข้อมูลในนี้ผิด อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะใช้กระดาษคำตอบสำรองที่ให้มานะคะ แล้วก็ ลงชื่อผู้เข้าสอบ อันนี้เราต้องลงชื่อด้วย ส่วนลงชื่อกรรมการคุมสอบเนี่ยไม่ต้องเราไม่ต้องยุ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนชื่อนามสกุลกันก่อน อันนี้ก็คือ เดี๋ยวดูไปก่อนเนาะ ใครที่ ไม่ได้มีตัวอย่างกระดาษคำตอบ ซึ่งตัวอย่างกระดาษคำตอบเนี่ยสามารถโหลดได้ในอินเทอร์เน็ตนะคะ มีให้เราลองโหลดมาลองเขียนนะคะ ถ้าไม่มีชื่อเนาะ ในกระดาษคำตอบเรามีชื่อเราก็เขียนชื่อเลย เด็กหญิงเด็กชายอะไรก็เขียนไปเลย เด็กหญิง มานี สมมุติชื่อเด็กหญิงมานีใจดีหนูก็เขียนชื่อนามสกุลหนูไปนะคะ แล้วก็เลขประจำตัวประชาชน ถ้าเกิดว่าในกระดาษคำตอบของเราเนี่ยเขาไม่ได้พิมพ์มาเลยไม่ได้พิมพ์มาให้เราเราก็ต้องเขียนลงไปเนาะเราก็เขียนไปเลยเลขประจำตัวประชาชนของเราก็คือดูได้จากบัตรประชาชนของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นเลขสมมุติเนาะ แล้วก็สถานที่สอบก็โรงเรียนอะไรก็ว่าไปเนาะก็สมมุติว่าโรงเรียน บ้านนาสมมุตินะคะห้องสอบ ก็เป็นเลขที่ห้องสอบก็ถามถ้าเราไม่รู้ห้องสอบอะไรเราก็ถามคุณครูที่เขาคุมสอบเราก็ได้นะคะวันที่สอบ วันที่สอบก็วันนั้นเลยสมมุติสอบวันที่12กุมภาพันธ์2565เราก็เขียนเป็นวันที่สอบวันนั้นเลยนะคะ ห้องสอบก็ถามครูคุมสอบได้เช่นห้องสอบ ที่1อะไรอย่างเงี้ยหรือมันอาจจะเป็นชื่อห้องสอบก็แล้วแต่สถานที่นะคะส่วนเลขที่นั่งสอบ ก็ จะมีติดที่มุมโต๊ะ เราเลขอะไรเราก็เขียนไปเช่นเราเลขที่นั่งสอบของเราเนี่ยมันเป็นสมมติลำดับที่16สมมตินะ แล้วเลขอื่นน่ะมันไม่มีเลยเนี่ยเราก็ใส่0ไปเลย แล้วเวลาฝนนะคะ เวลาฝนควรใช้ดินสอ 2B เนาะดินสอ 2B ก็คือเป็นดินสอไม้ทั่วไปหรือเป็นดินสอกดที่แกนมันเป็นไส้ 2B นะคะก็ควรที่จะ มีดินสอสำรองไว้ สัก2แท่งเนาะ ก็ฝนไปเลขที่อะไรเราก็ฝนไปอันนี้เป็นเลขที่สมมุติขึ้นมานะคะ เวลาฝนนะคะเราก็ต้องฝนให้มันเต็มวงแบบนี้ ระบายให้มันเต็มวงไปเลย อันนี้เป็นเลข1แล้วก็มาระบายที่เลข1อันนี้เป็นเลข6ก็ระบายที่เลข6ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะคะมันก็แล้วแต่เป็นข้อมูลของเราเนาะอันนี้เป็นข้อมูลที่สมมติขึ้นมา ต่อมาเขาจะมีคำแนะนำ เนี่ยคำแนะนำเราก็อ่านคำแนะนำ มองเห็นไหมคะ ผู้เข้าสอบและกรรมการคุมสอบลงลายมือชื่อด้วยปากกาก็แสดงว่าตรงนี้เราต้องใช้ปากกาในการลงชื่อนะคะ ใช้ดินสอดำ 2B เท่านั้นระบายวงกลมทุกวงที่ต้องการให้ดำเต็มวง ก็คือให้ดำเต็มวงแบบนี้เลยห้ามครึ่งวงห้ามอะไรแบบนี้ก็คือผิดนะคะตัวอย่างที่ถูกต้องคือต้องระบายเต็มวงแบบนี้นะคะ ต่อมาถ้าต้องการแก้ไขให้ใช้ยางลบลบให้สะอาดก่อนจึงระบายวงใหม่ ก็คือใช้ยางลบเนี่ยลบให้สะอาดเลยให้ขาวเลยนะคะ ห้ามขีดเขียนสิ่งอื่นใดนอกเหนือจากที่ระบุไว้ แบบทดสอบนี้มี 6 ชุด ใช้ดินสอดำระบาย วงกลมหน้าตัวเลขที่เป็นรหัสชุดข้อสอบตามคำสั่งด้านล่าง ทีนี้ รหัสข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยในแต่ละปีมันก็ยังไงมัน ไม่แน่ใจว่าปีนี้จะมี 6 ชุดหรือเปล่าเนาะแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยมันจะมี 6 ชุด เราก็ดูได้ที่หน้าข้อสอบเลยด้านหน้าของข้อสอบมันจะมีเลขชุดเขียนไว้ ก็คือเหมือนเป็นการป้องกันการทุจริตในการสอบนั่นเอง แต่ละคนก็อาจจะได้ไม่เหมือนกันนะคะ สมมุติว่า เราได้ข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์ชุดที่300เราก็ฝนในวงกลมเลข300ลงไปมันขึ้นอยู่กับว่าเราได้ชุดอะไรนะคะเพื่อนข้างๆเขาอาจจะได้400เพื่อนข้างหน้าอาจจะได้100ก็ได้เนาะจะไม่เหมือนกันนะคะเราก็ฝนเลยถ้าเราได้300นะคะเราก็ฝนเลย ฝนเสร็จ เราก็ มาทำข้อสอบกันตอนที่1แบบปรนัย4ตัวเลือกจำนวน11ข้อปีนี้ไม่รู้กี่ข้อนะมันแล้วแต่แต่ละปีเนาะปีที่แล้วมัน11ข้อนะคะ เวลาเราทำข้อสอบเนี่ยเราก็เปิด ไปในหน้า ข้อสอบแล้วเราก็ ทำการคิดก่อนที่เราจะระบายสีลงไปดูเวลาด้วยบริหารเวลาให้ดีนะคะให้มันเหมาะสมให้มันพอเพียงกับ จำนวนข้อสอบที่เราได้รับเนาะก็คือเฉลี่ยแล้วข้อหนึ่งควรจะไม่เกินกี่นาทีมันก็แล้วแต่เรานะคะ สมมติข้อที่1เนี่ยเราทำไปแล้วเนี่ยเราต้องการที่จะ ระบายสี ตัวเลือกที่1เราก็ระบายไป ต้องคิดก่อนระบายนะคะไม่ใช่ว่าเราทำมั่ว นะคะ เราก็ระบายสมมติข้อ2คิดมาได้มันตรงกับข้อที่3เราก็ระบายไป หรือถ้าเราเปลี่ยนใจข้อ2เราไม่ตอบ3และเราเกิดอยากจะเปลี่ยนคำตอบขึ้นมาเราก็เอายางลบเนี่ยนะคะลบให้สะอาด ลบเลยเราไม่อยากตอบ3แล้วสมมติ ลบให้สะอาดที่สุดนะคะห้ามเหลือแบบเป็นดำๆด่างๆอะไรเงี้ยพยายามให้มันสะอาดที่สุดก็คือลบออกเลย สมมุติเราไม่ตอบ3แล้วเราก็ลบให้มันขาวเลยให้สะอาด เราเปลี่ยนใจเราอยากตอบ4เพราะว่าเราคิดอีกรอบนึงมันตรงกับข้อที่4เราก็ไป ลบข้อ3ก็ไประบายข้อที่4แล้วเราก็ทำการฝนแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเนาะฝนไปเรื่อยๆก็คือคิดด้วยคิดก่อนแล้วถึงจะเอามาฝนนะคะ ฝนไปฝนไปสมมติ หลักการทำข้อสอบคือพยายามอย่าดิ่ง เช่น เธอไม่อยากคิดสักข้อ เธออยากจะดิ่งข้อ4 และทุกอันก็คือระบายสี4หมดเลยอย่างเงี้ย คือ โอกาสที่เราจะได้คะแนนอ่ะ มันมีน้อยนะคะ เพราะฉะนั้น ควรที่จะต้องคิดให้รอบคอบ อย่าพยายามที่จะแบบจะมั่วอย่างเงี้ย มันก็จะทำสะท้อนเลยอะว่าเราแบบไม่ใส่ใจในการทำนะคะ เพราะฉะนั้นก็ พยายามคิดคำตอบ กันนิดนึงเนาะ ไม่มั่วนะคะ ทีนี้หน้าแรกจบไปแล้ว ก็คือเป็นตอนที่1เป็นแบบ4ตัวเลือก ต่อมาในตอนที่2 ตอนที่2นี้นะคะ เขาไม่ได้ให้ตัวเลือกมา แต่ว่า ให้เราเติม ก็คือถ้าในกระดาษข้อสอบอ่ะ เขาก็จะให้โจทย์มา พอให้โจทย์มาเราก็ไปคิด โจทย์มันก็อาจจะถามเกี่ยวกับร้อยละเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะถามเป็นการบวกลบคูณหารละคน หรือเศษส่วนอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะคะ ก็แล้วแต่ว่าข้อสอบที่ให้มาให้เราทำอะไร เราก็คิดหาคำตอบ พอหาคำตอบได้เราก็เอาคำตอบมาใส่ เช่นสมมุติว่าข้อ 12 เนี่ย เราไปหาคำตอบในข้อสอบแล้วเราได้คำตอบคือ 25 สมมุตินะ ถ้าเราได้เลข2หลักแบบนี้นะ 25 เลขหลักร้อยเนี่ยให้เราใส่0นะคะ ให้เราใส่0และเราก็ ระบายสีให้ตรงกับตัวเลข ทีนี้หลักการเขียนเขาจะมีแนะนำมานะคะ ให้ใช้ปากกาหรือดินสอเขียนตัวเลขเป็นคำตอบในช่องว่างให้ตรงกับหลักเลขเนี่ย ให้ใช้ปากกาหรือดินสอก็ได้ในการเขียนนะคะ แล้วก็ใช้ดินสอดำ 2B ระบายในวงกลมให้ตรงกับ หลักเลขครบทุกหลัก เช่น ถ้าคำตอบเป็น5ที่2ต้องคำตอบเป็น52ต้องระบาย052นะคะ คือระบายเลข0ที่หลักร้อย เลข5ที่หลัก10 เลข2ที่หลักหน่วย อันนี้ก็จะมีอธิบายไว้นะคะ ต้องระบายคำตอบให้ถูกต้องจึงจะได้คะแนน เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่า เราเขียนอย่างหนึ่งแต่ตอนระบายเราระบายอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ย ก็คือ อาจจะไม่ได้คะแนนเนาะ อาจจะไม่ได้คะแนน เพราะฉะนั้นเราเขียนเลขอะไรเราก็ระบายให้มันตรงกับเลขที่เราเขียนนะคะ อย่างข้อที่ 12 เนี่ยตอบ 25 แต่ว่าเลขหลักร้อยเนี่ยมันไม่มีเลขอะไรเลย เราก็ใส่0นะคะ แล้วเวลาระบายก็ระบาย 025 เนาะ มาระบายกันเลย ต่อมาถ้าข้อ13สมมติข้อ13ตอบ195สมมติเราก็ระบาย1 9แล้วก็5เราดูดีๆนะคะอย่าไประบายผิดช่องนะคะ ต่อมาถ้าข้อ14สมมติข้อ14ตอบ8เป็นเลขหลักเดียวหลักร้อยกับหลัก10เราก็ต้องใส่เลข0นะคะ เราก็ระบายด้วยอย่าลืมระบายนะคะ ต่อมาข้อที่15สมมติข้อ15ตอบอะไรดี973สมมติเราก็ระบาย9 7แล้วก็3ทีนี้ ในการตรวจ คำตอบของข้อสอบ ONET เนี่ยเขาใช้เครื่องในการตรวจนะคะเพราะฉะนั้นดินสอเนี่ยต้องเป็นดินสอ 2B เพราะว่ามันจะมีความเข้ม เวลาเข้าเครื่องตรวจเนี่ยดินสอที่มันต่ำกว่า 2B เนี่ยเครื่องตรวจมันอาจจะตรวจไม่ได้เพราะว่ามันเข้มไม่มากพอนะคะแล้วเวลาเรา ลบคำตอบที่เราไม่ต้องการเนี่ยเราก็ต้องลบให้สะอาดเพราะว่าถ้าเราลบไม่สะอาดเนี่ยเครื่องตรวจมันอาจจะมองว่าเราตอบ2คำตอบในข้อเดียวแล้วมันคะแนนมันก็อาจจะไม่ขึ้นก็ได้นะคะ ก็ เสร็จแล้วในวิธีการฝนกระดาษคำตอบนะคะในข้อสอบ ONET วิชาคณิตศาสตร์นะคะอันนี้ก็เป็นของชั้นประถมศึกษาปีที่6แต่ว่าในระดับชั้นอื่นเช่นม.3 ก็ลักษณะกระดาษคำตอบก็จะ คล้ายกันเป็นแบบเดียวกันนะคะ ทีนี้อุปกรณ์ที่ต้องใช้ ในการสอบอุปกรณ์เลยคือ 1. ดินสอ 2B ซึ่งอาจจะเป็นดินสอไม้ ที่ใช้เหลา หรือเป็นดินสอกดก็ได้ที่มันมีไส้เป็น 2B นะคะ แล้วก็ควรที่จะเตรียมเนี่ยอย่างน้อย2แท่งเผื่อว่ามันเกิดหักหรือว่ามันทู่ขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเหลาดินสอนะคะ อันนี้อย่างที่1อย่างที่2สำหรับคนที่เอาดินสอไม้เข้าไปใช้ในการสอบก็ควรที่จะต้องมีกบเหลาดินสอด้วยนะคะกบเหลาดินสอเข้าไปใช้ในการเหลานะคะ 3 ยางลบ ยางลบเนี่ยก็คือควรเป็นยางลบที่ลบแล้วสะอาดลบแล้วไม่ทิ้งคราบสกปรก ยางลบที่มันไม่ใช่ยางลบแฟนซีแฟชั่นอะไรที่มันสวยๆอ่ะเพราะว่าบางทียางลบสวยๆแฟนซีอ่ะ มันลบแล้วมันดำมันไม่สะอาดนะคะก็ควรเป็นยางลบที่ลบแล้วสะอาดอ่ะหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนนะคะก็ อย่างอันเนี้ยก็จะสะอาดหน่อยแต่ราคาก็น่าจะ20กว่าบาทหรือยังไงเนี่ยยี่ห้อเนี้ยมันก็จะสะอาดหน่อย ต่อมา ปากกา น้ำเงิน อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมเข้าไปเอาไว้เขียนชื่อเซ็นชื่อเข้าสอบต่างๆเอาเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็น้ำยาลบความคำผิดก็คือลิควิดนั่นเองก็เตรียมเข้าไปด้วย เนาะ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วอุปกรณ์ในการสอบ ก็คือสิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมตัวก่อนสอบก็คือ ในเรื่องของร่างกาย 1. พักผ่อนให้เพียงพอในคืนนั้นอย่านอนดึกมากนะคะ ก็เข้านอนให้ไวหน่อย แล้วก็ 2. ก่อนสอบ1วันนักเรียนไม่ควรที่จะกินอาหารที่มันทำให้เสาะท้องที่มันเกิดอาการปวดท้องท้องเสียหรืออาหารที่นำไปสู่อาการเจ็บป่วยต่างๆในวันสอบเช่น พวกอาหารรสจัดอาหารจำพวกยำ เปรี้ยวๆอะไรพวกนี้แบบคือบางทีเราอาจจะกินเป็นปกติไงแต่ว่าวันนั้นอ่ะ มันเกิดอาการแพ้อาหารขึ้นมาหรือท้องเสียขึ้นมาในระหว่างสอบเนี่ยนักเรียนจะเสียเวลานะคะ จะเสียเวลาที่เราจะมาทำข้อสอบกันเนาะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเตรียมเข้าไปให้พร้อมเพราะว่า เราจะไม่มีการขอยืมกัน เหมือนเวลาเราเรียนแล้วเราลืมเอาลิควิดมาลืมเอาไม้บรรทัดมาเนี่ยแล้วเรามายืมเพื่อนข้างๆนี้ก็ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นเวลาเรียนปกติแต่เวลาเข้าสอบเนี่ย เขาจะไม่อนุญาตให้ยืมอะไรเลยนะคะเราควรต้องเตรียมไปให้พร้อม แล้วสิ่งที่เตรียม อีกอันนึงก็คือไม่แน่ใจว่าบัตรประชาชนให้เอาเข้าหรือเปล่าก็คือเตรียมมาด้วยนะคะ ถ้าใครที่แบบ คุณครูคืนให้แล้วอย่างเงี้ยก็คือเตรียมมาด้วยนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญเลยนักเรียนก็ควรที่จะ เตรียมตัวสอบให้ดีก็คืออ่านทบทวนความรู้ดูติวต่างๆเดี๋ยวนี้ใน YouTube เนี่ยก็จะมีติว ONET เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ ใครไม่อยากมาคิดเองก็ไปหาดูใน YouTube ที่เขาติวให้อะค่ะก็ติวก่อน ก็ให้เรามีความรู้พื้นฐานบ้างที่จะเข้าสอบนะคะ ก็ขอจบการ สอนไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราไป ชมกันในวิดีโอถัดไปนะคะถ้ามีสาระอะไรดีๆก็จะนำมาฝากกันค่ะ